สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้เรามีเคสสำหรับหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาททำให้มีการปวดชาลงขานะคะสำหรับคุณหนึ่งเดินทางมาจากเชียงใหม่ค่ะนี่คือภาพก่อนการบำบัดนะคะ มีการปวดชาอ่อนแรงนะคะเดินไม่ไหวหลังจากการบำบัดเพียงครั้งเดียวค่ะคุณหนึ่งสามารถ
ตัวเอียง ไหล่เบี้ยวไปข้างหนึ่ง
เดินได้สบายขึ้นอาการปวดชาก็มีแรงมากขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้คุณหนึ่งได้ถ่ายคลิปและส่งมาให้ทางเรานะคะว่าสามารถเดินได้ตั้งหลายกิโลนะคะ 1-2 กิโลเชียวนะคะสำหรับคนที่เดินลำบากมากๆตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่ได้รับการบำบัดนะคะถึงอย่างไรก็ตามคุณหนึ่งเข้าคอร์สกับเรานะคะ ยังไงก็ต้องกลับมานะคะเข้ารับการบำบัดให้ครบคอร์สนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่มีอาการเจ็บป่วยในเรื่องของหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนะคะเข้ามาบำบัดกับสถานบำบัดของเรานะคะหรือเพจเคลื่อนย้ายเส้นเอ็นบำบัดอาการปวดชานะคะ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดแล้วก็ตารางการจองเข้ามาได้เลยนะคะการตรวจเช็คไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสวัสดีค่ะ